โอ้นี่อะไรเนี่ยไปไหนมาไงครับนี่ โอ้พี่ฟิล์ม โอ้อะไรนี่ จะมาส่งคุณพ่อเหรอคะ พี่ฟิล์ม มา เสาร์อาทิตย์นะครับพี่ฟิล์มมาบ้านครับผม โอ้ อะไรนี่อยากวิ่งเหรอ วันนี้เราจะไปแห่งานนะครับผม เราจะไปแห่งานบวช อยู่แถวท่าตูมนะครับใกล้ๆนะครับผม ว่าสุพรรษา จะมา ทำอะไรนี่ลูกมาให้กำลังใจคุณพ่อเหรอ มาให้กำลังใจพวกเราทีมงานนะครับในการเดินทางในครั้งนี้ โอ้ตื่นเต้นตื่นเต้นสุพรรษาเอ้ยเอ้ย เอ้ยพี่ๆจะไปไหนกันเนี่ยเขาอะ โอ้โหครับดูพี่ฟิล์มมาแล้ว หวงเห็นใหญ่เลยนะครับผม หลังจากที่เดินทางมาจากไอ อยุธยานะครับ เมื่อวานก็มาถึง ห้าโมงกว่านะครับผมถึงเร็วมากนะครับได้พักผ่อนเต็มที่เลยนะครับผม วันนี้ก็จะมีงานใกล้ๆนะครับโอ้หวงพี่ฟิล์มครับพี่ฟิล์มพี่ฟิล์มเดี๋ยวคุณพ่อจะทำพิธีก่อนนะครับ หนูสามามาเอาลูกมามามาทำพิธีด้วยกันมาเร็ว มาส่งให้กำลังใจคุณพ่อไปทำงานวันนี้เออ ไปเขาได้ตากล้องเขาน่ะอ่ะมานั่งลงครับ มาสุพรรษามา เออสุพรรษาเอาใหญ่เอา
เพื่อนตอนไหนวะ
อ่าสุพรรษาเอามาเลยครับ
ชมด้านหน้าครับ
อ่ะสาธุดูเนี่ยก่อนเจ้าบุญนำเอ
เย้
เพื่อขันหา <laughs> จุกราบสักการะบูชาพระครูประกรรมศักดิ์สิทธิ์พระครูมอเฒ่าพระครูมอหลวงกำเนิดเที่ยงมอสดำมอสเดียงมอมะมอจาตุปตับตุนิตุจะกุเตลือในการเดินทางข้างในอันตรายปลอดภัยตั้งทีมงานตั้งคณะเด้
นั่งลงแล้ว นั่งลงแล้ว
อ่านั่งลงเร็ว นั่งลงอ่ะน้องขิว
จะไปไหนแล้วนะ
หง หงพี่ฟิล์มครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมพาพี่ฟิล์มเที่ยวอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว สงสัยอยากวิ่งนะครับเพราะว่าคิดถึงพี่ฟิล์มแรงครับดูครับ
นั่งลง นั่งอยู่ซะลูก
เนื้อโกกีเฮ้ยอ่ะ โอ้หวงพี่ฟิล์มโอ้
เอาอันยางตะกู้
เออ เด้อลูกเฒ่าเอ้ยเนี่ยก่อนเจ้าทางเก่งเฮงานตรปลอดภัยโชคดีมีชัยด้วยเนี่ยมีแต่ความสุขความเจริญสมความมุ่งมั่นตั้งใจปรารถนาทุกประการเด้อพาราซาเอ้ยเนี่ยพระครูประกรรมศักดิ์สิทธิ์ตนเสียตนแม่ดูแลก่อนเจ้าอยู่แห่งานเด้อเนี่ยอ่ะเชิญพระภูมิเจ้าที่พระแม่ธรณีเจ้าที่ภูมิสรดคุ้มครองก่อนคุ้มครองก่อนก่อนเจ้าด้วยเนี่ยตรปลอดภัยอาเดินเปิดประตูครับผม โอ้โห วันนี้ พี่ฟิล์มก็มานะครับมาช่วยคุณแม่นะครับเพราะว่าคุณพ่อไปทำงานนะครับวันนี้นะครับผม โอ้ดูของพี่ฟิล์มใหญ่เลย สงสัยคิดถึงแรงครับ
นี่ขึ้นหลังมันอ่ะ
ครับ
อ่าพี่จิเด้พี่จิไปหอมน้องว่ะ พี่จิเด้เออเออเออ เออ
เออ
โอ้ห่วงแรงครับห่วงแรง โอ้หวงพี่ฟิล์มแรง กลัวคนแย่งพี่ฟิล์ม อ่าพี่ฟิล์ม โอ้วันนี้ คุณพ่อสงสารน้องสุพรรษาจังเลยครับ เพราะว่าพี่ฟิล์มเข้ามาแล้วเขาเขาหวงกันแรงนะครับคุณพ่อต้อง ต้องให้เขามาหยอกล้อกันก่อนนะครับผมดูเขาทำครับเขาหวงแรงครับ เป็นน้องสาวขี้งอนที่หวงที่สุด ในโลกเลยครับผม <laughs> อ่า พี่ฟิล์มเขาจะไปแห่งานด้วยเนี่ยอะ พี่ฟิล์มเขาจะไปแห่งานด้วย เอาพี่จิไปดึงพี่ฟิล์มมาแล้วพี่จิ พี่ฟิล์มเขาจะไปแห่งานด้วย อ่าเขาจะไปแห่งานด้วยนั่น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 งาพอแล้วงางาพอแล้วงา <laughs> ก็หวงพี่ฟิล์มของเขาครับผมโอ้ <laughs> หวงหวง โกรธใครจะเอาพี่ฟิล์มหนูไม่ได้นะ หนูหวงจริงนะ อ่าหนูหวงพี่ฟิล์มนะ อ่า เอ๊ะหวงหวงหวงพี่ฟิล์มครับ เออ <laughs> หวงพี่ฟิล์มคนเดียวเลย โอ้
ถ้ามันชนกีฬา
เขาไม่ชนหรอกแต่เขาหวงเฉยๆเขารู้เหมือนกัน น้องน่ารักมากครับผม เดี๋ยวคุณพ่อไปแห่งานกลับมาก่อนเดี๋ยวคุณพ่อจะพาเที่ยวเต็มที่เลยกับพี่ฟิล์มน่ะ ตัวเองน่ะ หวงเขาอะไรอย่างนี้เนี่ย รัดหน้ารัดหลังครับกลัวพี่ฟิล์มจะไปแห่งานกับพวกเรานะครับ โอ้พี่ฟิล์มเขาไม่ไปหรอกลูกเขาไม่ไปเขาไม่ไปเขาไม่ไป พ่อไม่ให้ไปหรอกครับ คุณพ่อไม่ให้ไปหรอก คุณพ่ออย่าให้พี่ฟิล์มไปแห่งานด้วยนะเดี๋ยวไม่มีเพื่อนเล่นน่ะ โอ้ยพ่อไม่ให้ไปหรอกลูก พี่ฟิล์มพี่ฟิล์มเออเออ คลอเคลียร์ใหญ่เลยครับผม เออ ยิ่งยิ่งพูดยิ่งห่วงครับ ยิ่งรั้นยิ่งรั้นพี่ฟิล์มไว้ครับผม เออเออ ไม่มีใครเอาหรอกเขาไม่พาพี่ฟิล์มไปหรอกตัวเอง โอ้โหพี่ฟิล์มพี่ฟิล์ม อ่าพี่ฟิล์มมาเร็วลูกมา มาพี่ฟิล์มเข้ามานี่นี่นี่ เนี่ย มา อ่าพี่จิ <laughs> อ่าพี่จิ เออกับหวงพี่ฟิล์มเออเออ เออเออกับหวงพี่ฟิล์ม <laughs> เอ๊ะเอ๊ะฝนสายเอออะไรอย่างงี้นี่ มามาเร็ว ต้องเอาพี่ฟิล์มออกมาก่อนเดี๋ยวสุพรรษาจะโมโห กลัวพี่ฟิล์มไปแห่งานกับพวกเรานะครับผม เออเออเออวิ่งออกก่อนเลยครับวิ่งรัดไปเลยครับ เออก็กลัวพี่ฟิล์มก็หายแรงครับผม ห่วงกันอะไรขนาดนี้ครับผม ห่วงกันชนิดที่ว่าโอ้โหครับดูครับ ห่วงแรงครับโอ้โหห่วงห่วงพี่สาวครับ เขารักกันมากนะครับผม รักกัน โดยธรรมชาติเลยนะครับเขาหวง เขาหวงชนิดที่ว่า <laughs> ไม่ต้องทำอะไรเลยครับผมเขาหวงอย่างเดียวเลยนะครับ เออหวงพี่ฟิล์มเหรอ ไม่ให้ใครเอาเลยเหรอพี่ฟิล์ม อ่าพี่ฟิล์มพี่ฟิล์ม รัดพี่ฟิล์มไว้อย่างเดียวเลยครับผม เออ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  อย่ามาทำพี่ฟิล์มหนูนะ หนูไม่ให้พี่ฟิล์มไปแห่งานด้วยนะเนี่ย เดี๋ยวหนูไม่มีเพื่อนเล่นนะคุณพ่อ จ้าจ้าพ่อไม่พาพี่ฟิล์มไปแห่งานด้วยหรอกพ่อรู้เหมือนกันแหละ <laughs> โอ้หวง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 ของพี่ฟิล์มเออเออใครจะมาทำพี่ฟิล์มหนูนะ หนูหวงจริงๆนะเนี่ยหนูหวงพี่ฟิล์มอ่ะ พี่ฟิล์มของหนูอ่ะ อ่า อย่าไปทำน้องถุงเพชรลูก อีนางเดินมาเดี๋ยว สุพรรษาหวง <laughs> หวงน้องแพนด้าก็มา ถุงเพชรก็มาครับวันนี้ โอ้โหหวงสุดทางเลยครับ อ่า หวงพี่ฟิล์มอย่างเดียวเลย อ่าพี่ฟิล์มเรียกมาเขาก็มาครับโอ้โห แสงตะวันยามเช้าพวกเราจะไปแห่งานนะครับวันนี้ คุณพ่อต้อง ต้องพา หยอกล้อคลอเคลียร์กันก่อนนะครับเพราะว่าเขาไม่ได้เล่นด้วยกันมาหลายวันแล้วนะครับ เสาร์อาทิตย์ถึงมีเวลามาเล่นด้วยกันนะครับผมพี่ฟิล์มกับสุพรรษาอ่ะพี่ฟิล์ม วิ่งหน่อยเร็วอ่ะพี่ฟิล์มเขาไปแล้วนั่นไหมไปไปเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยพี่ฟิล์มเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้โหโอ้โหไปแล้วครับ อ้าวอ้าวพี่ฟิล์มไปแล้วอ้าวอ้าวพี่ฟิล์มไปแล้ว พี่ฟิล์มรอหน่อยด้วยพี่ฟิล์มเออ หวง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  เดี๋ยวคุณพ่อ คุณพ่อกลับจากแห่งานก่อนลูก วันนี้พี่ฟิล์มไม่แกล้งหนูหรอกลูกไม่แกล้งไม่แกล้งอ่ะ พี่ฟิล์มไม่แกล้งครับ อ่ากลับบ้านแล้วเดี๋ยวพ่อจะไปแห่งานไม่ทัน ไปวิ่งกลับบ้านเลยลูกวิ่งกลับบ้านเลย วิ่งกลับบ้านเลย เออไป เดี๋ยวกลับจากแห่งานเรามาเล่นกันใหม่ อ่า เดี๋ยวกลับจากแห่งานเรามาเล่นกันใหม่นะ เอ๊อย่าไปทำเพนด้า <laughs> ไม่เอาลูกไม่เอาเล่นด้วยกันเล่นด้วยกัน เออห่วงพี่ฟิล์มของเขานะครับผม พี่ฟิล์มไปไหนหนูไปด้วย อ่าพี่ฟิล์มหันมาเปิดปิดคลิปก่อนค่ะ อ่ามาเร็วสุพรรณษามาปิดคลิปกับพี่ฟิล์มเร็วบอกท่านผู้ชมก่อน เดี๋ยวกลับมาจะได้มาเล่นกันใหม่ เพราะ
ยังไงก็ ฝากกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่อง Family สีไทยด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะสวัสดี
ครับผม ขอบคุณทุกๆการติดตามนะครับ วันนี้เราก็ต้องขอตัวไปแห่งานก่อนนะครับผมเดินทางก่อนนะครับ เดี๋ยวเรามาเล่นกับสุพรรณษากับพี่ฟิล์มกันใหม่นะครับกลับมาก่อนนะครับผมวันนี้ก็ต้องขอบ๊ายบายท่านผู้ชมไปเพียงแค่นี้นะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ บ๊ายบาย